こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
こんにちは。
你好。
안녕하세요
เรียนคณะกรรมการและสวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา
อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร
สวัสดีครับกับผมเด็กชายกีซันโบเคนโนบิตะและแฮร์รี่ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงเขมจิราชินจันทร์โดราเอมอนและเจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงขวัญจิราและพลังชิสุกะและเฮอร์ไมโอนี่ค่ะ นี่วันนี้เราเห็นเด็กที่ตรงนี้ทำการทดลองเกี่ยวกับความพิศวงด้วยนะ น่าสนใจมากเลย
จริงเหรอชิซุกะแต่เรื่องจิ๊บๆแบบนี้เราก็ทำได้นะโดราเอมอน
ว่ายังไงโนบิตะไปก่อเรื่องอะไรมาอีกล่ะ
ช่วยฉันหน่อยสิฉันได้บอกกับชิซุกะไว้อะว่าฉันจะทำการทดลองเรื่องความพิศวงแต่ฉันทำไม่เป็น
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
โดราเอมอนช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหมอะ
ได้สิเรื่องเล็กแค่นี้เองงั้นก็เรียกชิซุกะมาดูด้วยกันเลยสิ
ได้เลยโดราเอมอนชิซุกะชิซุกะมาดูการทดลองเรื่องความพิศวงกันเถอะ
ฉันมาแล้ว
ชิซุกะมาแล้วงั้นเรามาเริ่มทำกันเลย
ได้เลยโดราเอมอน
เดี๋ยวฉันเนี่ยจะหยิบอุปกรณ์ออกมาจากกระเป๋าวิเศษของฉันนะทะแดน
ว้า
วว่าแต่อุปกรณ์มีอะไรบ้างเหรอ
มันก็จะมีด่างทับทิมหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต
เปอร์แมงกาเนต
เมทิลแอลกอฮอล์
เมทิลแอลกอฮอล์
ทู่ชิด
แห้ทิชชู่
ขวดรูปชมพู่
ขวดรูปชมพู่
ช้อนตักสาร
ช้อนตักสาร
นี่แหละอุปกรณ์ของเรา
ว่าแต่อันนี้คืออะไรหรอ
อ๋อ นี่ฉันลืมไปเลย นี่มันส่วนประกอบสำคัญของการทดลองนี้เลยนะ มันก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นั่นเอง
อ๋อ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
แต่ฉันว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองกันเนี่ย เราต้องมีคนมาช่วยนะ งั้นขอผู้กล้าหนึ่งคนค่ะ
เชิญค่ะ
เดินทางนี้เลยค่ะ โอเคค่ะผู้กล้างั้นเราเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรานำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยมาใส่ในบีกเกอร์ โดยมีอัตราส่วนเป็น 3 ต่อ 1
3 ต่อ 1
และหลังจากนั้นให้นำด่างทับทิมหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ยมา 2 ช้อนห่อด้วยทิชชู่ แล้วใส่ลงไปในหลอด แล้วใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่ได้เลยค่ะ
โอ้โหงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่งั้นเราจะหยิบขวดรูปชมพู่เนี่ยให้ผู้กล้านะคะ แล้วให้ผู้กล้าเนี่ยเทสารลงไปได้เลยค่
เทเลยเทเลย
เทเลยค่ะเทเลย
เพิ่ม energy หน่อยรู้สึกว่าเราพูดแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
เทเลยค่ะ
เทเลยครับระวังหกนะครับ
6 แล้ว 7เหรอคะ
หกแล้วล้มค่ะ
อุ้ย
หลังจากนั้นนะคะผู้กล้าให้ผู้กล้าเนี่ยนำด่างทับทิมเนี่ยเทลงไปในทิชชู่เลยค่ะ
เทเลยค่ะเทเลย
เทเลยครับ
เทเลยนะคะ
โอ้
หลังจากนั้นเราทำการห่อค่ะ
แล้วจะใส่ลงไปเลยเหรอ
ห่อ
เดี๋ยวสิเรามานับกันก่อนไหม
ดีเลย
1 2 3
ระวังนะครับ
เราเตรียมใส่แล้วนะคะ ผู้กล้าใส่ได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ใส่แล้วถอยห่างออกมาเลยนะคะ
ใส่เลยครับ
ไอ้นั้นไว้ข้างล่างข้างหลังหน่อยเดี๋ยวมันตูม
รอปฏิกิริยาก่อนนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้เกิดควันแล้ว
ว้าว
สุดยอดมากใช่ไหมคะ
โอ้น่าสนใจมากเลยครับ
ใช่ใช่ โอเคค่ะ ว้าว เกิดฟองขึ้นมาแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้า วผู้กล้าสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงเกิดควันขึ้นได้ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ผู้กล้าไม่รู้งั้นเชิญรับของรางวัลจากโนบิตะได้เลยนะคะ
เชิญนั่งได้เลยค่ะเชิญนั่งเลยนะคะ
ทางนี้เลยค่ะ
รางวัลครับ โดเรมอนว่าแต่เมื่อกี้มันเกิดควันได้ยังไงหรอ
นั่นสิ
งั้นฉันขอหยุดเวลาไว้สักแป๊บนึงนะ แล้วพวกเธอเนี่ยก็มาฟังไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลย
โอเค
ทุกคนคะจาก งั้นฉันขอหยุดเวลาก่อนนะ ปิ๊ง ทุกคนคะจากการทดลองนี้เป็นปฏิกิริยาแบบคายความร้อนและปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาเป็นจำนวนมากทำให้เกิดเป็นควันถูกพ่นออกมาจากภาชนะ และเมื่อเราผสมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน ซึ่งด่างทับทิมหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ยเป็นตัว oxidizer ที่แรงมาก มันจะไป oxidize ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้ออกซิเจนเนี่ยแยกตัวออกมา และควันขาวๆที่เราเห็นนั้นก็คือไอน้ำนั่นเอง และยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะชิซุกะ
อย่างนั้นเหรอสามารถนำไปใช้ในประจำวันได้นี่คือยังไงเหรอ
เช่นนำไปดัดแปลงเป็นเครื่องฟอกอากาศผสมผสานกับสมุนไพรใช้เพื่อการศึกษาและยังสามารถใช้กำจัดเชื้อโรคทำความสะอาดตู้ปลาอีกทั้งยังสามารถใช้ด่างทับทิมหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ยเป็นสารฟอกขาวในอุตสาหกรรม และยังสามารถใช้ในด้านความบันเทิงได้อีกด้วย
ความบันเทิงที่ว่านี่คือยังไงเหรอ
เช่นการเปิดตัวของนักแสดงในคอนเสิร์ตยังไงล่ะ
ว้าวเจ๋งสุดๆไปเลย
ใช่ไหมล่ะ งั้นฉันขอเดินเวลาต่อเลยนะ ปิ๊ง
โอ้
เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย
เธอก็เหมือนกัน
ตอนนี้ฉันคือแฮร์รี่ ส่วนเธอเฮอร์ไมโอนี่ และเธอคือจินนี่
ว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนหรอ
ที่นี่คือป่าต้องห้ามแห่งโลกเวทมนต์ยังไงล่ะ
แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงล่ะ
ไม่ได้คิดไว้เลย งั้นเราก็คงต้องเดินไปเรื่อยๆแหละมั้ง
โอเค โอเค
งั้นเราเดินไปกันเถอะ
เฮ้ย นั่นคืออะไรอ่ะ
มันคือยักษ์ตัวแห่งใต้ดิน
แต่มันขวางทางออกพวกเราอยู่นะ
แฮร์รี่จัดการอะไรสักอย่างสิ
งั้นฉันคงต้องเสกอสูรร้ายยามราตรีขึ้นมากำราบโทรตัวนี้แล้ว
แล้วจะทำยังไงล่ะแฮร์รี่
ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะ
โอเค
ได้เลย
อุปกรณ์มีไม่กี่อย่างหรอก อุปกรณ์ก็จะมีช้อนตักสาร
ช้อนตักสาร
น้ำตาลไอซิ่ง
น้ำตาลไอซิ่ง
เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียม ไบคาร์บอเนต
ไบคาร์บอเนต
น้ำมันไฟแช็ก
น้ำมันไฟแช็ก
และที่สำคัญไฟแช็ก
ไฟแช็ก
แล้วเราต้องมีถาดรองและทรายไว้ด้วยนะ
ถาดรองและทราย
ว่าแต่อุปกรณ์เยอะขนาดนี้พวกเราจะทำกันไหวเหรอ
นั่นสิเราจะทำยังไงกันล่ะ
จินนี่คิดออกไหม
งั้นฉันว่าเรียกคนมาทำด้วยดีไหม
งั้นเราขอเชิญผู้พิเศษเข้ามาเลยครับ
เชิญค่ะ
ก่อนอื่นเรานำเบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตกับน้ำตาลไอซิ่งมาผสมกันในอัตราส่วน 4 ต่อ 1 นะครับ จากนั้นเรานำถาดที่มีทรายอยู่แล้วมาทำหลุมไว้ตรงกลางและนำสิ่งที่เราผสมกันมาใส่ไว้ในหลุมเลยครับ จากนั้นผู้เสกของเราก็เชิญราดน้ำมันไว้รอบๆเลยครับ
ราดเลย
ราดเลยค่ะราดเลย
ราดรอบๆเลยนะครับ รอบๆประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้น พอเราราดน้ำมันเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้กายสิทธิ์ของเราในการจุดไฟเลยครับ แต่ก่อนที่เราจุดไฟเราทำยังไงให้มันตื่นเต้นกันดีล่ะ
ก็นับมาสิ
มาเลย
1 2 3จุดแล้วค่ะ
ว้าว เก่งมากเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้ผู้เสกของเราหน่อยค่ะ
แต่ทำไมนี่จินนี่เรายังไม่รู้ชื่อผู้เสกของเราเลยนะ
นั่นสิคุณผู้พิเศษชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อแก้มค่ะ
โอ้ชื่อแก้มมาจากสถาบันไหนเหรอครับ
โรงเรียนทีปราชวิทยาค่ะ
โรงเรียน
ทีปราชวิทยา
เห็นไหมครับว่ามันกำลังเกิดปฏิกิริยาขึ้น ว่าแต่ผู้วิเศษของเรารู้ไหมครับว่าเกิดปฏิกิริยาขึ้นได้ยังไง
ไม่รู้เลยค่ะจะได้ยังไงคะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกเราบอกให้ก่อนอื่นรับของรางวัลที่จินนี่ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะของรางวัลจากเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์
ขึ้นแบบนี้ยังไงล่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
จินนี่เฮอร์ไมนี่รู้ไหมเมื่อกี้เกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้น
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอกให้ เมื่อกี้เกิดปฏิกิริยาเมื่ออสูรร้ายยามราตรี โดนความร้อนจะค่อยๆออกมาจากดินอย่างที่เราเห็น คือปฏิกิริยาทางเคมี เมื่อโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดาโดนความร้อน จะย่อยสลายกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่ถ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีมาก ก็จะค่อยๆดันน้ำตาลที่ถูกเผาไหม้ขึ้นมาเรื่อยๆจนเราเห็นเป็นอสูรร้ายยามราตรียังไงล่ะ
โอ้น่าสนใจมากๆเลย แล้วการนำไปใช้ ล่ะมีอะไรบ้าง
การนำไปใช้สามารถใช้เพื่อศึกษาเกี่ยวกับปฏิกิริยาทางเคมี ใช้เพื่อความบันเทิงและสามารถใช้ในงานปาร์ตี้ได้ด้วยนะ
โห น่าสนใจสุดๆไปเลยอะแฮร์รี่
เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่เลย
งั้นว่าแต่อสูรไร้งามราตรีของเราแข็งแรงมากเลยนะ สามารถกำราบโทรได้ทั้งตัวแน่
นั่นสิ แสดงว่าถ้าสมมติเราต้องทำเยอะกว่านี้น่ะ มันต้องหายไปแบบปิดทิ้งแน่เลยอะ
จริง ยิ่งถ้ามีผู้พิเศษเก่งๆ อย่างคุณแก้มเมื่อกี้นี้ โอ้เรายิ่งกำราบโทรได้ง่ายเลยอะ
ใช่ งั้นเราต้องทำความสนิทกับคุณแก้มให้เยอะกว่านี้แล้วแหละ
จริงด้วยจริงนี่
งั้นเราเดินไปตามทางก่อนไหม
ว่าแต่เฮอร์ไมนี่หายไปไหนหรอ
นั่นสิ
ฉันอยู่นี่พวกเธอหายไปไหนมาเนี่ย
ฉันก็เดินมาตามทางยังไงล่ะ
เธอนั่นแหละหายไปไหนมา
ฉันว่าฉันน่าจะหลงทางนะ
งานไม่เป็นไร ว่าแต่จดหมายนั้นคืออะไรหรอเฮอร์ไมนี่
ใช่ใช่
นี่มันคือจดหมายจากศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นี่นะ
โอ้โหเปิดเลยเปิดเลย
จดหมายนี้เชิญพวกเราเข้ามาร่วมงานเทศกาลเปิดตัวต้อนรับแม่มดแห่งยุคคนใหม่
โห น่าสนใจมากๆเลย
ในที่นี้กติกาบอกว่าแต่ละบ้านต้องมีการแสดงของแต่ละบ้านด้วย
ว่าแต่บ้านจริงๆเราอย่างเราจะทำยังไงดีล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรู้ก่อนไหมล่ะว่ามันจัดขึ้นที่ไหน
ในนี้บอกไว้ว่ามันจัดขึ้นที่ เมืองฟูจิแห่งประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห
งั้นถ้าเมืองฟูจิเนี่ยก็ต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับภูเขาไฟใช่ไหมล่ะ
ก็จริงสิงั้นเราทำการทดลองอะไรที่เกี่ยวกับภูเขาไฟดีไหมล่ะ
ดีเลย งั้นพวกเราทำการทดลองระเบิดมหาประลัยอะไรๆกันดีกว่า
น่าสนใจมากเลยเฮอร์ไมนี่
งั้นเรามาเริ่มแนะนำอุปกรณ์กันเลยนะ
ได้เลย
อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะจะมีไฮโดรเจน
ไฮโดรเจน
โพแทสเซียมไอโอไดด์
โพแทสเซียมไอโอไดด์
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
ขวดก้นกลม
ขวดก้นกลม
แล้วก็บีกเกอร์ขนาด 50 และ 250 มิลลิลิตรค่ะ
บีเกอร์
และอย่างสุดท้ายคือยีสต์ค่ะ
ยีสต์
เฮ้ย แต่ว่าเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยเหรอ
นั่นสิฉันว่ามันไม่น่าจะสนุกหรอกถ้าพวกเราทำกันแค่นี้อะ
จริงด้วยจริงนี่ งั้นเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
นั่นสิ นั่นสิ
งั้นพวกเรามาเชิญ พ่อมดหรือแม่มดคนไหนก็ได้มาร่วมสนุกพวกเราด้วยดีไหม
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
งั้นเรามาทำการทดลองกันเลยดีไหม
ทำเลยทำเลย
ทำเลย
เฮ้ย เดี๋ยวฉันลืมไปว่าทำเฉยๆเนี่ยมันไม่สนุกอยู่แล้วใช่ไหมงั้นเรามาแข่งกันเถอะ แต่เธออยู่คนเดียวนะส่วนฉันเนี่ยจะอยู่กับแม่มดคนนี้เอง
โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำไฮโดรเจน เทลงไปในขวดก้นกลม จากนั้นนะคะ ก็เทน้ำยาล้างจานลงไป โดยที่เราไม่ผสม หรือคนสารนะคะ อัตราส่วนของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับน้ำยาล้างจานคิดเป็น 3 ต่อ 1
3 ต่อ 1
แล้วก็จากนั้นก็เติมสีผสมอาหารลงไปนะคะ โดยที่สีผสมอาหารของเราจะมี สีเขีย ยว
สี
สี
สีแดง
แดง
เหลือง
แล้วก็สีเหลืองนะคะ ไม่ทราบว่าคุณแม่มดสนใจสีไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เอาเป็นสีแดงแล้วกันค่ะ
สีแดงค่ะให้แม่มดเทเองเลยนะ
โอเคค่ะ เทลงไป เทลงไปในขวดก้นกลมเลยนะคะ
ทำไมนี่ชอบสีเขียวเหรอ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
งั้นเปลี่ยนสีดีกว่าสีเหลืองแล้ว
อ่า
โอเค
กัน
สีเหลืองก็เป็นสีที่สวยนะ เทเบาๆล่ะระวังหก
สวยเหมือนฉันนั่นแหละ
หุย
อุ๊ย
พูดความจริงนะเนี่ย
โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติม จะเทยีสต์ลงไป
ย
ยีส
ี
เทลงไปได้เลยค่ะ
สามารถเทได้เลยนะคะ
เทลงมาได้เลยครับ โอ
โอ้
แล้วมาถึงจุดพีคของบ้านเราแล้วค่ะ นี่คือการเติมโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไปนะคะ
นี่ค่ะ
โพแทสเซียมไอโอไดด์เดี๋ยวเราควรเทพร้อมๆกันนะ
ใช่ใช่
งั้นเรามาเริ่มนับกันเลยดีกว่าไหม
มาเลยค่ะหนึ่
หนึ
1
ง
่งสองสาม
2 3 เทเลยค่ะ
โอ้
ว้าว
โห สุดยอดไปเลยค่ะ เก่งมากมากเลยค่ะ ว้าวว้าวว้า
ว้าวว้า
ว้าว
ว
วโอ้โห
การทดลองของบ้านเราโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
โคตรเจ๋งไปเลย
ไม่เจ๋งตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะคะ
สรุปปากกาหมดค่ะ
โอเคค่ะ การทดลองของบ้านเราเนี่ยมันเจ๋งแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าจากการทดลองนี้นะคะ เป็นปฏิกิริยาแบบคลายความร้อน โฟมที่ผลิตออกมาเนี่ย
ลืม
ขอเสียงตบมือกับแม่มดของเราด้วยนะคะเชิญรับของรางวัลได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จากการทดลองนี้นะคะ เป็นปฏิกิริยาแบบคลายความร้อน โฟมที่ผลิตออกมาเนี่ยร้อน แสดงว่าแก๊สที่ผลิตออกมาได้คือแก๊สออกซิเจน จากนั้นเมื่อเราเพิ่มตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะแตกตัวออกเป็นออกซิเจนและน้ำ และไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะผลักให้ออกซิเจนออกมาจากภาชนะ ส่วนน้ำยาล้างจานก็จะทำหน้าที่ในการดักจับออกซิเจน ซึ่งทำให้เกิดเป็นฟองนั่นเองค่ะ แต่
แต่ว่าอะไรเหรอเฮอร์ไมโอนี่
ในภาวะปกตินะคะ ฟองจะเกิดขึ้นช้า ดังนั้นเราก็เลยต้องเพิ่มตัวเร่งปฏิกิริยาเพื่อให้เกิดฟองอย่างรวดเร็ว ไอออนไอโอไดด์จากโพแทสเซียมไอโอไดด์ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานั่นเองค่ะ เป็นไงล่ะ
โอ้
เจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล
ใช่แล้ว
้ว
และอีกอย่างนะ การทดลองของฉันเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเธอเลย
จริงเหรอเฮอร์ไมโอนี่ไหนว่ามา
ใช้เพื่อความบันเทิง ใช้เพื่อการศึกษา และโพแทสเซียมไอโอไดด์นะคะ เป็นยาที่แพทย์ใช้ในการรักษาผู้ป่วย ที่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยสารกัมมันตรังสีไอโอดีน และเป็นยาที่ขับและละลายเสมหะในทางเดินหายใจได้ด้วยนะ
หู
โอ้
สุดยอด
นอกจากจะน่าสนุกแล้วเนี่ย ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยด้วยอะ
จริงด้วยจินนี่
ทุกคนสังเกตไหมคะว่าทั้ง3การทดลองที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราหมดเลย
และวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังช่วยให้เราแก้ไขปัญหาของเราได้ทุกปัญหาอีกด้วย
ดั่งคำกล่าวของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่ว่า Imagination is more important than knowledge.
Knowledge is limit.
Imagination encircle the world.
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
เพราะความรู้นั้นมีจำกัด
แต่จินตนาการมีอยู่ทุกที่บนโลก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พวกเราขอไปฉลองงานปาร์ตี้ต่อก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย